อันนี้จะเป็นด่านสุดท้ายของเมือง Marseille นะจ๊ะ อ่ะ
Inside the northern gate. Is the charge set?
It is. Listen, guys, in case this doesn't work,
Whoa, don't say that shit. It's bad luck.
we just want you to know that
Shut up, man. I'm serious.
โอเค
It's gonna work.
ไปกัน เราไปยังจุดมุ่งหมายของเรา ก่อนนะ
Fuel truck's just outside the fence.
อ่ะ
Let's make a moat.
เดี๋ยวฟังหาก่อน เราต้องลงไปด้านล่าง เข้าอุโมงค์นี้ไปก่อนเลย ไป ตรงเข้าอุโมงค์นี้ไปก่อนเลยจ้าอ่ะจุดมุ่งหมายเราเดินขึ้นไปด้านบนนะ
I've got eyes on the tanker.
โอเค
Start filling the trench and run like hell.
เฮ้ย ซอมบี้กรู มา ว้าว ยิง ยิง ยิง
Give me a sec.
ยิง ชาร์จชาร์จโอเค ใส่กระสุน ไปต่อ ว้ายิง ยิง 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 โอเค โห เหมือนแบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดินอะ เอ๊ะ มีคัดเอาให้สับ สับก่อน โอเค เราต้องไปกันต่อทางด้านซ้ายนะคะทุกคน ไป เอ๊ะ อันนี้
Just get the
กดปุ่ม
I've always wanted a
pump going and leave.
โอเค
moat.
เรียบร้อยแล้ว
Back inside and get to the wall.
ไปกัน เอ้ยโอ้ยิง ยิง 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 ยังยัง
Huh.
เออ ยังไงล่ะ ไป อืม ออกประตูนี้ไปเลยค่ะทุกค น
We all ready? Let's go.
เราไปที่เกต ต่อไปกันดีกว่า
We need you on that wall,
เราต้องขึ้นไปด้านบนนะ
now!
เดี๋ยว หาทางวนก่อน ว้าว ซอมบี้ตายเกลื่อนเลยอ่ะ บอกเลย อ่า ด้านบนมันก็จะมีทหารคุมอยู่นะคะทุกคน เนี่ยมันเป็นเหมือนป้อมปราการเลยอ่ะ ด้านบนอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวเราสำรวจก่อนว่ามีกระเป๋าค่ายกลไหมอ้ามีสองกระเป๋า จะมีกระเป๋าปืนหนึ่งแล้วก็ลวดหนามหนึ่ง
We're going to live.
ลวดหนามคือลวดหนามช็อตไฟฟ้านะ
Yolo have eyes on the second now.
อ๋อ
We're about to leave the zone.
ฟัน โอเค
We'll never survive in the dark.
อ่า โอเค วาง
High voltage grid in place.
มีอีกไหม
From the park. Lurker!
ทีบ
Get this zinc out of my face! Good riddance, creep.
ไอ้กางเกงแดง เจอทุกตอน ยิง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 ใส่กระสุนยิง โอเค ไป ฝั่งนี้ อ่า อันนี้ ปืนแก๊สหรือ
Just what I always wanted.
บาซูก้า
They're climbing!
นี่ น่าจะเป็นบาซูก้า
Hit the base!
ปะเราต้องช่วยเขาสกัดแล้วแหละ ยิงยิงว้าวปาระเบิดยิงยิงอ่าแตกแตกปาระเบิดแล้วแตก ยิงยิง ยิงยิงยิงอัดเออ ไป
That all you got?
ใส่กระสุนไป โอเค โว้วมันก็มีรอบขึ้นมาได้นะ ลองดูก่อนเหมือนรอบขึ้นมาทางไหนตอนนี้เติมสเปรย์ปั๊บโอเค เออ ยิง ยิง เราสามารถเข้าป้อมได้นะคะทุกคนป้อมปืนกลเนี่ย เออ โอเค สามไป โอเค โอเค เออมันไม่ยากค่ะ บอกเลย
Hit the base!
เฮ้ อ่ะเราต้อง ไปกดแผงควบคุมด้านหน้านะคะทุกคนไปกด ตึ๊ดตึ๊ด
Got it!
โอเค
Let the motherfuckers burn!
ยิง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 เสือไอ้ฟันฟัน อ่ากระเป๋าเครื่องค่ายกล เสือไอ้
Focusing.
มาอีกแล้ว ฟันฟันฟัน
Sewer tunnels.
โอเค ระเบิดเก็บ
Yeah, sewers. I didn't cross mucking about in shit off my bucket list.
โว้ว ตรงนี้สามารถติดตั้งแท่นบาซูก้าได้
The bunker is ready!
เออ สาด เอ๊ะโว้ว นั่นแหละตูมตูม เออตูม เอ๊ะ เขาป้อมฝั่งนี้ได้แต่เราต้องมองก่อน ซอมบี้อยู่ไหน ไม่เห็น
Anyone else enjoying this?
โหเป็นเวลาที่แบบโพเพโพเพอะ แล้วมันยิงยากมากทุกคนเวลาโพเพเนี่ย
I'm reloading!
มองไม่เห็นอะ ซาดไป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  หืมใส่กระสุน อุ้ยมันลงมาอีกแล้วมันโดดลงมาอีกแล้ว ซัด ไป โอเค ยิง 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 เราต้องไปที่ประตูด้านหน้านะคะทุกคน เราต้องผ่านประตูนี้ไปนะจ๊ะ อ่ะ ไป
Push together.
ผ่านมาอีกชั้นหนึ่งแล้วโว้ ซอมบี้ร่วงลงมาเป็นดอกเห็ดเลย ตรงบันดงบันไดโอ้โห
I hear zombie.
บานเลยบานเบียงเลย ไงไงหนุ่มกางเกงแดง
There's the lurker!
เหรอ ยิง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  ใส่กระสุนยิงยิงยิง อ๋ออัดไปอัดไปอัดไป ใส่กระสุนไป โอเค ขึ้นมาด้านบนก่อนนะจ๊ะ โอเค เฟสนี้ ลงด้านล่าง โว้ว เติมเลือดตัวเองก่อน แดงแบบ แดงสาหัสเลยอะเมื่อกี้
That will keep me going.
เอ๊ะ อันนี้เป็นเหมือนออฟฟิศฐานลับ เลยอะ อันนี้ล็อก เราต้องโหลดลงด้านล่าง
Jumping into the shit tunnel.
ว้าว
They're coming in from everywhere.
ก็มาดิครับก็มา ดิครั
We can't move forward until we secure this area.
บ ไม่ เคยกลัว
Stop shooting me!
โอเค อันนี้เป็นจุดเติมเสบียง อ่ะ ไป
Give me a sec!
เพื่อนเราไม่ต้องคิวรอบนี้เพื่อนเราเลื่อนเหลือฟู ได้แต่ประเคนกระสุนใส่มันลงไป
Hit the face!
ไปไว้ก็ปาระเบิดเพราะมันเยอะจัด เฮ้
Keep them away from me!
ยา แกตบตาเข้ามา โอ้ย ปาไป
For me.
เออแตก ยิงยิงปาอีก ยิง เฮ้ อ่ะเก็บระเบิดก่อน
Let's go plug that hole.
เฮ้ ยิงยิง ยิง
Looks like that's it for now.
ซัด ซัดซัด เฮ้ซัด
I'm reloading!
ว้าว ยิงยิงยิงได้ โอ้ย ไป อ่ะเก็บเสบียงเราต้องไปที่ประตูด้านหน้านะคะทุกคนไป อ่ะข้ามเฟสนี้ไปก่อนเลยจ้า อุ้ยเจอแดะเลยอะ เย่ โอเค
We found where they're getting in!
เปิด ไว้ก่อน
Big tunnel.
You can find explosives in the armory.
เหมือนอยู่ในท่อระบายน้ำเลยอะ เอ๊ะ ตรงกำแพง แวบๆ ไม่ใช่ เดี๋ยวมองก่อน มันสะท้อน อ้า มีประตูตรงจุดนี้ เราต้องออกประตูนี้นะคะทุกคน
Flashlight at the bottom of the steps.
อ่ะ เดินลงไป เอ๊ะ เหมือนเราต้องเก็บอะไรที่พื้นบาง อย่างอ่ะ
I got the flashlight.
อันนี้ คือไฟฉาย
Keep moving!
โห ไม่มีไฟฉายแย่เหมือนกันนะ มองไม่เห็น เนี่ย
Take a look at this.
โอเค ไปกัน เออ เราได้ไฟฉายมาแล้ว คือสว่างขึ้นเลยอะ บอกเลยว่าสว่างอะ อุ้ย ซอมบี้นอนเกลือนเลยอะ เราต้องทำภารกิจเอาอะไรบางอย่างอะ ว้าว เฮ้ย ซอมบี้ มายิง
I'm not saying Karim shit his pants, but that pickup is too dark for me to confirm it.
ยิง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  ซัด ซัด ซัด
You'll never know.
เฮ้ โว้ อะไรวะเนี่ย หัวกะโหลกกะโหลกด้วย ไป หาจุดหมายก่อน
We need those explosives!
อุ้ยมีไม้กางขงกางเขนด้วย ตรงนี้ไม่ใช่
Shine that shit over here!
ยิง เฮ้ย แก๊งหนู แก๊งหนู ว้าว
Stop shooting me! I, I need help! Kill it!
สกรรมมันเลย โอ้
I can't get
นัวเลยอะ นัวช่ำเลยอะ
Please, thank you.
ไป เดี๋ยวนะ ลูกศรมันทางเนี้ย ประตูนี้เหรอ อ่า ประตูนี้แหละ โอเพน เอ๊ะ ระเบิดได้ไหม เก็บแล้ว
Grab the explosives!
เฮ้
Excellent.
เราต้องไป หาที่ติด
Now plant them where you found the breach.
ระเบิดกัน
What was the logic storing the explosives down here?
เราได้ระเบิด มาแล้วนะคะทุกคน เรา ต้องไปหาที่เราต้องติดระเบิด
Nobody ever went down there. Safer.
อืม เหมือนเราจะต้องขึ้นไปด้านบนนะ อ่า ขึ้นบันไดไปก่อนเลย โอเค ไป อ่า โอเค เราต้องขึ้นไปด้านบนตามลูกศรเลยนะคะทุกคน ไปกัน ยิง ยิง ไอ้กางเกงแดงอีกแล้ว
Ah, get it off me!
ยิง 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 เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ่ายังไม่ถึงที่ติดไดนาไมต์นะคะทุกคนไปะมันเป็นลูกศรอ่าเราต้องติดกำแพงตรงนี้ ติดไปแล้วจ้า โอเค
Explosives set in the tunnel.
ติดตั้งระเบิดเรียบร้อย
Cover and blow the tunnel.
ไปกัน เราต้องกลับกันแล้ว เก็บ ว้าว
Holy shit, that was loud!
อื ม ระเบิดไปแล้วหนึ่งจุดจ้า
We felt that here! Now get back up top.
อ่ะ มันปิดทางอุโมงค์แล้วนะคะทุกคนปะเราไปต่อทางนี้กัน เมื่อกี้ตอนที่เราระเบิดอ่ะ หินมันตกลงมาปิดปากอ่ะ
There's got to be something.
ปิดปาก ปากถ้ำอ่ะ ฟังเรียกว่าปากถ้ำแล้วกัน ให้ซอมบี้มันไม่มา ไป เราปีนขึ้นไปก่อน ขอเหยียบหน่อยนะ
We all ready? Let's go.
แหละโอเค ขึ้นมาด้านบนได้สำเร็จแล้วนะจ๊ะ ไปกัน
The bastards are coming in through the gate!
ว้าว
Jeremy, we've got a fuel trench in the inner yard.
อ่าซอมบี้มา ซัดเลย ประเคนกระสุนใส่มันไป โอเค ยิง ยิง ยิง
One less explosive zombie.
ยิง ว้าย ทีนี้เราติดเชื้อ เราติดเชื้อปัดเลยโอเค เรียบร้อย ถ้าเราไม่รีบแก้พิษตัวเองนะ ซอมบี้อะซอมบี้คือเราเออ
Close the damn gate!
ไป ซัด
Close the
โอเค
gate!
อ่ะเราต้องไปแผงควบคุมด้านหน้านะจ๊ะ กดไปเลยจ้า เรียบร้อย
They've overrun the outer wall. We need you on the upper bastion.
โอ้โห ซอมบี้กร
Head count before we move out.
ูแบบอือขนลุกไปเอ๊ะ
Move together. Go!
เมื่อกี้ฟังเห็นกระเป๋าค่ายกลอยู่ทางด้านขวามืออะโอเค เก็บก่อนเลย
Found some defenses.
ไป ขึ้นไปกัน เออ มีรั้วลวดหนามตรงนี้ ไม่รั้วลวดหนามนะคะทุกคน มันคือรั้วกันไฟช็อตอะ รั้วดักอะ
We need them to know when
เฮ้ไป ไป ทำไมมันขึ้นมาเป็นหัวเขียวหมดเลยวะเนี่ย อ่า อันนี้เข้าป้อม เข้าป้อมปืนก่อนยิง ยิง ยิง มันจะมีคล้ายๆเหมือนถังแก๊สอะ อ่า ไป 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 ยิง ใส่กระสุน สาด โอ้ ตายแล้ว
They're coming!
โหยรอบนี้มีเลือดไฟฟ้าให้หนูด้วยอะ มันแน่ๆ ไปใช้บาซูก้าเสร็จ อ่ามีใครกลอีก เก็บ
We're going to need this.
วางดักไว้ไม่เสียหลายนะคะทุกคน เพราะไม่รู้
High voltage grid in place.
ว่า มันจะปีนขึ้นทางไหนปาระเบิด เออ แตก แตก มีแตกอะ เฮ้ ไป ยิง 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 ปาระเบิด ซัด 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 ใส่กระสุน อ่า บาซูก้าไปเกณฑ์ เฮ้ อีกหนึ่งลูก ช่ำช่ำ ฟัน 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 เลยอืม เป็นไงล่ะ ช็อตเลยไหมล่ะ ยิง เออ กระจอย เออ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับฟาง
Let's see what this can do.
บอกเลยได้มันอ่ะ
Hit the switch to blow the yard. It'll slow them down.
เฮ้ มองก่อน อ่า ยิง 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 เออ ฟัน เฮ้ เฮ้ จุดมุ่งหมายเราตรงนี้กดแผนควบคุมไปก่อนจ้าหนึ่งจุด
Take that, shitbags!
เฮ้ ฟัน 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 ยิง ยิง ยิงยิง
Here they come!
ยิง ยิง ระวังระเบิด
Summer is history.
หื ม ไอ้ตัวนั้นมันติดกับดักระเบิดมากับตัวนะเนี่ย เฮ้ เติมเลือดก่อน อ่า เก็บเครื่องกระสุน เก็บกระเป๋า พยาบาล
Check this out.
เติมกระสุน ยิง เฮ้ ยิง จ้า ไปเลยจ้า ไปเลย อ่า ไม่ต้องขึ้นปาระเบิด เฮ้ยิง อ่า มันมีลูกศรว่าให้เราไปเกตหนึ่งแล้วอะ ไปกัน เราต้องไปกันแล้ว เอ๊ะ เราต้องไปทาง ตู้คอนเทนเนอร์เมื่อกี้มันแวบๆอะ
They're fucking climbing!
ใช่ปะวะ
I would
อ่าอันนี้คือปืนพลุ อืม
Morph incoming!
ว้าว อ่า
Give me a sec!
ใส่ยิงใส่ ยิง
Oh Lord, please let that stir crazy son of a bitch Gaspard see our flare.
โอเค ใส่ ยิง ใส่ ยิงโอเค
You're fucking weird, man.
ว้าว ด้านหน้ามันระเบิดไปแล้ว
I mean, I thought it would work.
โอเค
Is everybody okay?
โอ้ เราผ่านแล้วนะจ๊ะ
So, theoretically,
เหมือนเฮลิคอปเตอร์ยิง missile ลงมา
if I'd been hiding a bottle of wine, I'd say now would be the time to drink it.
อ่า
Absolutely.
In the machine room, hypothetically. Just leave your shoes outside.
I'm burning mine.
ผ่านแล้วนะคะทุกคน